ดีจ้าเช้าวันนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัสลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตร เช้าวันนี้ยายหัสสิพามาชมบรรยากาศซื้อขายสอบถามราคาวัวเนาะพี่น้อง
อืม
มาสอบถามราคาวัวราคาควายตลาด
ไม่เขามันจอยมันขายยากเด้เขียว
บ้านนางัว อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
คือมันอ้วนเนี่ย
มีอยู่พี่น้องมื้อนี้มีอยู่งัวหลายเติบอยู่มื้อนี้ <laughs> งัวบ่หลายปานใด ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อสิได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆซื้อขายพี่น้อง บรรยากาศซื้อขายวัวควายอยู่ตลาดบ้านนางัวเด้อ เปิดทุกเสาร์วันอาทิตย์พี่น้อง เปิดทุกเสาร์วันอาทิตย์ ให้มาแต่เช้าเด้อบ่ได้สิมาซื้อมาขาย <laughs> เป็นตลาดเช้าพี่น้อง
แม่มันเขาจะให้สี่ให้เศร้าสี่ ทั้งแม่ทั้งลูกนี่สี่สิบห้านี่มันเป็นตัวน้อยเด้ตัวน้อยมันงัวผู้ใดผู้นี่ นี่ลูกโลดแท้บ้านนี่ เออ
อ่า
บ่แม่นเด้พี่ลูกเพิ่นน่ะ เออพี่ลูกเพิ่นน่ะพี่พี่
ลูกกับแม่ทอกัน เปิดเท่าไดตลอดนี่
เปิดไปสี่สิบห้าครับ
เปิดไว้สี่หมื่นห้า
ครับเออเบิ่ง
เปิดไว้สี่หมื่นห้าพันพี่น้อง
เอ๊ะ
แม่แม่ลูกแม่นปะ
แม่ลูกคัก
แม่ลูกลูกโตแม่
ลูกแม่ครับ
งามงามเงาหางเงาบักใหญ่ งามงามพี่น้อง สูงประมาณร้อยหกสิบเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ครับเบิ่งมาด้วยครับความสูง
ความสูงเพิ่น ร้อยหกสิบ
เออ
ราคานี่ต่อรองได้อยู่บ่จ้า
ได้ครับได้ได้ได้
ราคานี่ต่อรองได้ว่าซั่น
คันยี่สิบโลส่งฟรีเลย
ยี่สิบโลส่งฟรีไกลกว่าหันมีค่าน้ำมันแม่นบ่
ไก่ก็มีการน้ำมัน
<laughs>
เบิ่งมาด้วยคมหู
งามงามพี่น้องเบิ่ง นี่สูงร้อยสามสิบเลยเด้นี่
แล้วลูกมันแมนอยู่ตั้งแม่มันร้อยห้าสิบ
ความสูง เนาะ เปิดติดต่อแน่จ้า
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่สี่ศูนย์
สี่สี่ศูนย์
ศูนย์แปดสองหนึ่งเบิ่งนะครับคุณ
ศูนย์ ศูนย์แปดสองหนึ่ง
ครับ จบ
<laughs> งามงามพี่น้อง แม่ลูกลูกตัวแม่เป็นงัวเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อสนใจโทรหาหอยรถดงเย็นเด้อจ้า เปิดเท่าไหร่คะนี่ หมื่นหกพันห้า ราคาเปิดไว้หมื่นหกพันห้าพี่น้อง งามงามเลยจ้ะ แม่ม่านม่านได้จักเดือนแล้วแม่ ม่านได้หกเดือนแล้วพี่น้องเบิ่งเพิ่นย่างโลด
จนเป็นคนแล้วหกเดือนหมอ
อืม มาในหกเดือนแล้วเด้อพี่น้องเด้อความสูงเพิ่นสิอยู่ประมาณร้อยสามสิบบวกพุ่นละพี่น้อง ความสูง งามๆพี่น้อง ราคานี่ต่อรองได้บ่แม่
อ่าต่อได้
ราคานี่ต่อรองได้เด้อห้าสิบโลส่งฟรีแม่อ้อยว่าพี่น้อง เนี่ย สนใจโทรหาแม่อ้อย มีตัวเดียวนี่บ่แม่
ค่ะ
ขอเบอร์ติดต่อค่ะ
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
สี่สองสามสี่
สี่สองสามสี่สนใจโทรหาแม่อ้อยได้เลยจ้า นี่งามงาม งัวเลี้ยงพี่น้องม่านแก่แล้วได้ม่านหกเดือนแล้วพี่น้องนี่ งามงาม สนใจโทรหาแม่อ้อยได้เลยจ้าน้องโตพี่น้อง เปิดเท่าใดนี่ เปิด
ซื้อมาเศร้าหาแล้วผมสิเอากำไร คันไกลไกลหลายแต่สิเอาสามพันเด้อคันไกลหลาย
<laughs> คันไก่นั่นเสียวกำไรสามพันว่าสันพี่น้อง
สามหมื่นค่ะแม่ฮัทเปิดสาม
เปิดสามหมื่นเนาะ
ค่ะ
เออนี่เปิดสามหมื่นพี่น้อง เอาเอาเอามองง่ายๆเปิดเพิ่นว่าเปิดสามหมื่นว่าสัน ตัวผู้ทั้งทั้งสองตัวพี่น้อง ผู้ทั้งสองสูงอยู่ประมาณเมตรเศร้าเจ็ดเศร้าแปดนี่แหละพี่น้องความสูงเพิ่น เปิดไว้สามหมื่นก็สิถือตัวละหมื่นหาเนาะ ต่อรองได้ปะ ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ ต่อรองได้ของหอยโบพี่น้อง เนี่ย งามๆเลยจ้ะตัวผู้ ผู้ใดต้องการไปเฮ็ดเนื้อพี่น้อง ไปเลี้ยงไว้ก็ได้เด้งามอยู่เด้นี่ เอาขอเบอร์ติดต่อนะจ้า
เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
ห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้า
หนึ่งสามสองหนึ่งครับ
หนึ่งสามสองหนึ่งสนใจโทรหาหอยโบได้เลยเด้อจ้าตัวผู้สองตัวพี่น้องเปิดไว้ตัวละสิบห้าพี่น้อง สองตัวก็สามหมื่นเนาะพี่น้องเนาะต่อรองเอาเด้อเพิ่นว่าต่อรองได้อยู่ งามๆเลยจ้า บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ งัวควายอยากเบิดเลย
ขายแล้วบ่ได้
อะไร ครับพอพัน
พ่อพันธุ์ นี่พี่น้องพ่อพันธุ์มาสั่น เนี่ยท่านว่าพ่อพันธุ์ ลูก เค เอฟ สามหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
หน้าตาสวยๆเลย
เอามาตะเกียงเลยแล้วมึงเหรอ
<laughs> รออีหลีเนี่ย เบิ่งแข้งเบิ่งขาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ของพ่อท่าน พ่อท่านเปิดเท่าไหร่คะนี่
เศร้าสอง
สองหมื่นสอง
ครับสองหมื่น
สองหมื่นสองพันราคานี่ต่อรองได้บ่พ่อ
ต่อรองเลยนิดหน่อย
ราคานี่ต่อรองได้นิดหน่อยว่าสั่นพี่น้อง
ครับผม
สูงอยู่ประมาณร้อย
ห้าสิบพี่ดอก
ห้าสิบอยู่พี่น้อง ความสูงเพิ่น นี่งามๆแข้งขาดี
แข้งค้างดีมัด
นะอนาคตพอพันธุ์ได้พี่น้อง หน้าตารูปรอ สวยๆราคานี่ต่อรองได้ สองหมื่นสองแล้วพอเนาะ
ครับผม
สองหมื่นสองพันขอเบอร์ติดต่อจ้า
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าศูนย์ศูนย์สอง
เก้าศูนย์ศูนย์สองสนใจโทรหาพ่อท่านได้เลยเด้อจ้า
ตัวนี้ได้กระสือตัวนี้เด้
<laughs> งัวงามของพ่อต้อยพ่อต้อยเปิดเท่าไรแล้วนี่ เปิดไว้สองหมื่นเจ็ด
ต่อรองไหนครับราคาเปิดพยานครับ
อืม
รถแต่หลายครับไปส่งร้อยโลฟรี
ส่งได้ร้อยโลฟรี
ครับผม
สองหมื่นเจ็ดพัน
ต่อรองได้ราคาห้องยพยานครับ
ราคาราคาห้องไว้ซื้อๆได้พี่น้อง
ขายนี่ครับเออ
ต่อรองได้ว่าสั่น
ต่อรองจะถือใจหมดแล้วครับ
อืมสูงเท่าใดเนาะนี่เนาะ
ร้อยสี่สิบห้าบวกครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกเด้อพี่น้องเด้อนี่
งวดฟันน้ำนมมาขั้นรุ่นครับ
งัวฟันน้ำนมบ่ทันได้โลนว่าสั่นพี่น้อง ของพ่อต้อย
งานครับ
งามงาม
นะฟันน้ำนมยังไม่ร่วงเลย
สายเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ
ครับสายเลี่ยงสายงามครับ
สายเลี้ยงสายงาม งามงามเลยจ้ะ มึงเงาหาง เงาหางเงาบักใหญ่ได้อพี่น้อง <laughs> ยางน้ำ มันยางน้ำกล่องพี่น้อง ผู้ใดว่าเงาหางรถ ประกันขาทุกขาถอน
รับประกันครับ
ของหอยต่อยขอเบอร์ติดต่อจ้า
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งหกห้า
หนึ่งหกห้า
แปดเจ็ดแปดหกครับ
แปดเจ็ดแปดหกสนใจโทรหาหอยต่อยได้เลยเด้อจ้านี่
ต้อยหอยกุ้งครับโทรมาเลยครับ
หอยต่อยหอยกุ้งสนใจโทรหาได้เลยจ้า
ราคาต่อรองเลยครับหาไปเลี้ยงมาครับหาว่าอย่าง
ราคาห้องเด้อพี่น้องเด้อต่อได้หลายเพิ่นว่าต่อได้หลาย ส่งฟรีห้าสิบโล
เปิดนาเศร้าเจ็ดตลาดห้องเศร้าหา
การซื้อขายวัวควายตลาด บ้านนางัวก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง สายมาแหน่ก็อยากเบิดแล้วเด้ งัวควายก็ งัวควายมันอยากบางแน่แหละนะพี่น้อง แต่ละตลาดงัวควายก็อยากลดลง เวียดนามมาเอาไปจนเบิด ตัวอ้วนๆเหลือแต่ตัว จังสี่ล่ะพี่น้อง
แต่ว่าจะเอาขาจะขาจะเอา งัวแล้วมันถือมันมันแห้งเนาะกล้วยเนาะ ตัวละหมื่นตัวบักนี้แม่
ควายนั่นบ่
เออ เห็นบ่อันอามซื้ออยู่ตลาด
เออแม่นอยู่
ตัวละหมื่นตัวห้าบาท
พี่น้อง บรรยากาศซื้อขาย
นี้พวกนั้นจูงนี้นี้จูงนี้ละเด่นซ้ำเนาะงัวคมนี่เนาะ
โอ้
เหลือแต่เพิ่นผู้เดียวละเด่น
ของยายควรติ
มันแห่งเด่น
<laughs> เบิ่งหูพี่น้อง บรรยากาศพี่น้องเบิดเลยเด้คันซ้ายซ้ำนี่เบิดเลยเด้ออย่ามาเด้อผู้ใดก็ได้มันเบิดแล้วนี่ อืมคันโมงกว่าละเบิดละงัวควายตลาดก็สิวายแล้ว คันมาหาซื้อหาขายก็ให้มาแต่เช้าอย่ามาสาย ต้องมาแต่เช้า ตลาดนัดโคกระบือเพราะว่า ตลาด แถวทางบ้านยายหันนี่สิเปิดเป็นตลาดเช้าพี่น้องบ่มีตลาดแลงเลยเป็นตลาดเช้าเด้อจ้า อืมต้องมาแต่เช้า ยายยุ่นจะได้หยัง
ได้งวดตัวหนึงครับ
ใส่
ขายแล้ว
โหขายแล้ว เห็นกำไรแล้ว
ได้กำไรพันหนึ่งนี่ละ
<laughs> ได้กำไรพันหนึ่งไงยุ่นว่ะ เออ เอานี่ก็หูตัวหูไผสันนี่ ฮะ บ่ ใช้หูนี่ไหมหูยาวๆนี่ไหมพี่น้องโอ้ ซีนี่ก็หูพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งงัวผ้าเบิ่งงัวหู เจ้าของเพิ่นจักอยู่ไส งาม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  สะอ่อนหูมัน
เออสายหูไหม
หูงามงามของของขวัญบ่
ครับ
เปิดเท่าไดแล้วลูกนี่
สิบแปดห้าร้อย
เปิดไว้หมื่นแปดพันห้าร้อยพี่น้องนี่
แมน
งามงามสูงอยู่ประมาณร้อย
ร้อยห้า
ร้อยห้าสิบบวก
ร้อย แมน
ร้อยห้าสิบบวกพี่น้อง
ลูกสองตัวสามตัว
ลูกได้สามตัวแล้ว
แมน
อันนี้บ่แม่นลูกเพิ่นบอกขวัญ
ใช่ครับ
นี่ข้างๆกันนี่บ่แม่นเนาะ
นี่
งามเด้พี่น้องคุณน่ะ สูงใหญ่
บ่มีเด้อคู่มือนี่
บ่มี
สายหูบ่มีครับขอร้อง
เออ ไอ้ต่อรองได้บ่ราคานี่
ได้ครับได้ได้
เท่าไหร่ก็คือลืมแล้วบางหัน
สิบแปดห้าร้อย
สิบแปดหาร้อยราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อเออคักอยู่พี่น้องนี่บางขาบางแข้งเพิ่นเด้อ
ครับ
งามงามมากหูมันไหม
แมน
เห็นหูมันละสะอ่อน
ผมก็มักหูมันนี่แหละซื้อน้ำหูมัน
เนาะ ซื้อน้ำหูมันวะ
มันบ่มีอะนะบ่ค่อยมี
<laughs> บ่มีเด้เนาะ
แมน
อ่ะขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้ะ
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
สามเจ็ดเก้า
สามเจ็ดเก้า
ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งครับ
ศูนย์แปด
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
แมน
สนใจโทรหาหอยขวัญได้เลยเด้อจ้ะ งามๆได้หูนี่ เออ บ่เห็นโดนเลยเด้เฮาก็เห็นนี่แหละพี่น้อง บ่เห็นเข้าตลาดโดนแล้วสายหูเฮาก็ออกมา ผู้ใดสนใจก็ให้โทรหาหอยขวัญได้เลยเด้อจ้ะ งามๆเลยพี่น้อง ซื้อมาเจ็ดพันเอ็ด
เจ็ดพันเอ็ด
มาขาย
มันมาซื้อผู้ดีไปซื้อต่อแปดพัน
ผู้นี้ไปซื้อต่อไปแปดพันพ่อนซักไปซื้อต่อแปดพัน ห้อยพ่อนซักไปซื้อมา แต่ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นเสียไปเลี้ยงแปดพันอีดีได้พี่น้องแม่ลูกบ่ฮอดราคาบ่ฮอดหมื่น แม่ลูกโอ้